เฮ้ยไอ้เบื้อกทำไมเองถึงเงียบจังวะ
ในเมื่อนายกล้าถามแล้วฉันก็กล้าตอบ ฉันน่ะเป็นคนรักสงบ แต่ถ้านายอยากเป็นศพก็เข้ามา
คนสวยๆอย่างเธอต้องหัดยิ้มบ้างนะ
พอได้ไหมคะ
หืม
ยิ้มแบบเนี้ยพอได้ไหมคะ จะมีคนมาชอบไหมอะ
ครับเมื่อไหร่แกจะเลิกทำตัวขี้แงสักทีวะ
ครับผม
คงเป็นตอนที่คุณเลิกทำตัวปัญญา ไม่ได้ว่านะชุดนายนี่มันเหยจริงว่ะเซียว
อ่าจริงด้วย สงสัยผมคงจะต้องแต่งตัวเฉยๆแบบคุณแล้วละมั้ง ไม่มีรสนิยมเลย พูดอะไรของนาย
เป็นคนโสดรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
ก็รู้สึกสบายตัวดีนะ และเธอล่ะ ชีวิตคู่ที่ไร้ความรักเป็นยังไงบ้าง
ผมขอไปปัสสาวะได้ไหมครับ
ถามผมทำไม ถามตัวเองสิ
เอ่อคือว่าถ้าอาจารย์หมายถึงผมสามารถปัสสาวะออกมาได้ไหมเนี่ยผมทำได้อยู่แล้วครับ ผมแค่อยากจะไปทำในห้องน้ำไม่ใช่ไปทำกลางห้องแบบนี้ แต่ถ้าท่านอยากให้ทำผมก็ทำได้นะครับ
ไปซะ
โทษทีว่าไม่เป็นไร ซะที่ไหนเล่าไอ้ควายนายน่ะพูดผิดหมดเลยยอมรับมาซะ
อ๋อเหรอ ผมยอมรับว่าข้อโต้แย้งของผมอาจจะไม่ชัดเจนพอ ขออธิบายอีกรอบแล้วกันนะ
ไม่ คุณจะไม่ให้ไลน์ผมงั้นเหรอไม่เป็นไรเพราะผมไม่ได้สนใจคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ๋อ นี่กูเป็นเหตุผลที่คุณแอบมองฉัน ประมาณครึ่งชั่วโมงได้สินะ โอ้ว้าว ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วล่ะ บ๊ายบาย
คุณมาสายนะ
ท่านครับท่านก็รู้ว่าถ้าไม่มีผมบริษัทนี้จะไม่มีมันสมองอีกต่อไปถ้าจะทำยังไงเหรอไล่ผมออกใช่ไหม
ไม่สักหน่อย
ใช่ผมรู้
โอเคเอ่อยินดีต้อนรับนะ
ท่านคิดยังไงกับหมวกผมครับเธอมีชีวิตปกติเหมือนคนอื่นเขาไหมเนี่ยฮะ
มีสิ ฉันน่ะมีเพื่อน มีสามีสุดที่รักแล้วก็มีลูกด้วย แต่ที่ดีที่สุดก็คือไม่มีคุณอยู่ในนั้น
น้อยใจนั้นเนี่ยเธอต้องลดมาตรฐานเธอลงนะ
เออไม่ค่ะ แท้จริงแล้วทุกคนบนโลกนี้ต้องมีมาตรฐานที่สูงขึ้นสิ ทุกคนจะได้สามัคคีกัน
ไอ้แก่ดำเอ้ย
ผมรู้ มีอะไรเปล่า อ้อได้แค่นี้เหรอ นึกไม่ถึงเลยนะสิว่าผมจะตอบแบบนี้
พวกใจเย็น
ถ้าคุณไม่รู้เนี่ยสิ ผมถึงจะรู้สึกโกรธนะฮะนี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย
มองหน้าผม เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไม่อยู่แล้วโว้ยทำไมนายถึงดูหงุดหงิดตลอดเวลาวะ
ผมเพิ่งจะหงุดหงิดก็ตอนที่ผมได้เห็นหน้าคุณเนี่ยแหละ ปกติผมร่าเริงจะตายไม่เชื่อถาม INFP สิ
ทำไมเธอถึงชอบสั่งคนไปเรื่อยอะ
ไม่นะคะ จริงๆฉันก็ไม่ค่อยได้สั่งใครหรอกนะนอกจากคุณนั่นแหละ เพราะคุณพูดไม่รู้เรื่อง
เมื่อไหร่เธอจะแต่งงานแล้วก็มีลูกให้ฉันเลี้ยงสักทีอะ
เออก็คงจะเป็นตอนที่หนูได้เจอกับผู้ชายที่ตรงสเปคกับหนูมากๆ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าบนโลกนี้น่ะไม่มีหรอกค่ะ ผู้ชายคนนั้นน่ะ
อ๋อแล้ว
ฉะนั้นหนูว่าพวกเราซื้อแมวมาเลี้ยงกันดีกว่าค่ะ มันประหยัดเงินแล้วก็เลี้ยงง่ายกว่าเยอะด้วย